สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้กำลังเข้าคัน 130 เซนครับ ลูกค้าสั่งครับ กำลังสิเข้าคันครับ ลูกค้าสั่ง 130 เซนครับ กำลังประกอบครับ ส่งให้ลูกค้า ใครสนใจทักมาได้เลยครับ
ความสั้นความยาวตีเอา
100 เซนก็มีครับ 120 ก็มีครับ 150 ก็มีครับ แล้วแต่ลูกค้ามักครับ ตัวนี้ผมกำลังเข้าคัน 130 เซน พร้อมใส่ครับ นี่ครับ ตัวนี้พ่อใหญ่ลาวเหลา 100 เซนครับ เหลา 100 เซนคันตรงครับ นี่ครับ พ่อใหญ่เหลา 100 เซนคันตรงอยู่ครับ วันนี้ก็เพิ่น ข้างในเพิ่นประกอบเบ็ดกบครับ กำลังประกอบเบ็ดกบครับ เบ็ดกบลูกค้าสั่ง 50 เซนครับ ลูกค้าสั่งเบ็ดกบ ตัวนี้ 100 เซนคันโก่งครับ กับ 100 เซนคันโก่งคือกันครับ 100 เซน ตัวนี้ก็ 120 เซนครับ คันโก่ง ตัวนี้คันตรงครับ คันตรง พร้อมใส่ ตัวนี้เฉพาะคันครับ เฉพาะคัน 120 เซนครับ คันตรง ลูกค้าสั่งครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับ
จะส่งให้มื้อนี้
เพราะว่ามื้อนี้ผมจะส่งให้ลูกค้าประมาณเก้าคนหรือ 10 คนครับ
จะพายเอาอยู่รอบเนาะ
นี่ครับ นี่ตัวนี้ 150 เซนครับ 150 เซนครับ ผุ่นของยังเหลืออยู่ครับ ถ้าลูกค้าสนใจทักมาได้เลยครับ 120 ก็มีครับ 100 เซนก็มีครับ คันโก่งคันตรงครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าเพิ่นก็สั่งริ้วรอบครับ เพิ่นสั่งริ้วรอบมา นี่ครับ เป็นริ้วรอบครับ เพิ่นให้เหลากลมตลอดครับ 75 เซนครับ กลมตลอดครับนี่ ตัวนี้คันโก่งครับ คันโก่ง 120